สองขวงดีที่สุดถ้าไม่สะดุดให้ไปหยุดที่สองขวงฮะ โผล่หัวโผล่หัวอย่างนี้อย่างโง่เลยมึงไม่รู้หรอว่าพี่มันโหดหวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้สามเกมรวดจะชนะหรือเปล่าไปติดตามชมกันเลย ยังไงก็ก็แบบซิลอะสามเกมรวดไม่มีแพ้ไม่มีแบบว่าแบบตัดต่อนะคือแบบชนะสามเกมรวดเลยดูดูฮะเล่น เอ เค เหรอวะน้องน้องคิดผิดหรือเปล่าน้องเออ มาเล่น เอ เค กับพี่อะครับพี่มันคมเด้อชีบอกให้เฮ้ยนั่นแน่ไอ้สุดเขียวเขียวกระจีกูจะยำมึงเองไอ้สัตว์อ้าวโผล่หัวโผล่หัวอย่างนี้อย่างโง่เลยมึงไม่รู้เหรอว่าพี่มันโหด เหลี่ยมทุก FreeFire อ่ะพี่รู้หมดอ่ะทุกคนก็ไม่อยากจะโม้นะแต่แบบมันคือความจริงอ่ะเออมา ก็หัวหนึ่งแบบหัวแรกก็แบบ ก็ easy หรอครับก็ง่ายเกินแล้วตัวนี้ไม่ไม่น่ายากนะ เขาได้คิดนะไอสัตว์เดี๋ยวกูจะโม้เยอะนะเดี๋ยวกูตายอันแน่ข้างบนเหรอจ๊ะอันแน่ โอ้ไม่ไม่โดนเลยที่หมายแล้วกูยังไง น่าไม่มีพลาดตรงนี้วิ่งมาอย่างโง่เหมือนกูเป็นไก่เนาะมึงไม่เห็นสุดก็เหรอวะไอ้เหี้ยกูถามจริงสุดยังโหดสักทองมึงไม่เห็นเหรอวะหมวกไอ้ผมขาวโอ้ยแม่งโคตรโหดนะครับผม ขอเล่นเป็นปืนอะไรดีนะน้องซอยพี่คิดดิ Desert Desert ละกันทุกคน พอดีว่าหัดหัดแบบ ปรับตั้งค่าใหม่ไงคือแบบ จะเล่นแต่ Desert เพราะมันคม หัดอยู่หัดอยู่นะจ๊ะเพื่อนน้องๆเลยฮันนี่ ว่ายิงขู่ไปหนึ่ง step เป็นไง เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์ นี่โอ้โหระยะจูบตายอย่างโง่ น้อง น้องกดออกเถอะพี่ขอร้องล่ะพี่ไม่อยากจะตบน้องเลยพี่บอกความจริงให้คือแบบพี่มันโหดไม่มีใครสามารถ เทียบฝีมือของพี่ได้ไม่เชื่อใช่ปะน้องๆก็เห็นอยู่ว่าพี่ยิงสามตัวรวด เฮ้ยจะไม่ได้เหรอจ้าวิ่งมาสิจ้าน้องวัดตัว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 หรือเปล่าเอาเอาอยู่ไหนวะทุกคนเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงไปไหนเอานี่อย่างนี้โคตรโง่ชิบหายโง่เกิน จะไปแอบเหรอจ๊ะแอบยังไงไอ้สัตว์ แมทโคตรเล็กจะแอบโอ้ยไม่มาบวกกันเลยทำไมไม่บวกโอ้โหสี่ศูนย์ทุกคน คือแบบพี่มันโหดเกินอ่ะตอนเนี้ยเออก็ไม่อยากจะโม้นะ ก็คิดดูเอานะครับก็แค่ตบไก่สี่ศูนย์ นี่ไอตัวนั้นน่าน่าจะแบบ น่าจะโหดที่สุดแหละในบรรดาที่แบบ อะไรวะไม่โหดดิกูโหดไอสัตว์ กระโดด เปโอ้ยไม่เข้าหัวชิบหายไอวอลไปหนึ่ง step โอ้โหเฮียกูตั้งโคตรนานกูเพิ่งพูดทำไมวะ กระโดดมาซ้ายเป้ง นี่ปืนลูดเป็นไงไอ้เหี้ยโดน <laughs> ชนะแล้วเหรอ ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยซาเลนน่ะ สามเกมรวดมันอาจจะแบบง่ายหรือเปล่าวะทุกคนเกมแรกมันอาจจะยากเอ้ยเกมแรกมันอาจจะยากง่ายนะทุกคน ไปดูเกมที่สองเลย ผมบอกเลยแบบ เกมที่สองเกมที่สามแม่งแบบโคตรมันอะดูจากทรงแหละไอสัตว์อืม <laughs> มันจริงกูบอกเลยกูน่าจะแพ้มั้งไอ้เหี้ยแบบ ยังไงอะคือแบบ ผมผมผมจะไม่แพ้เว้ยคือผมต้องทำให้ได้นะครับผม <laughs> เฮ้ยคืออย่างโง่เฮ้ยมาจากไหนมาจ้า มาไปกันต่อเลยทุกคนไม่รีรอไม่ลีลาอะไรด้วยนะเออคือแบบรีบจัดอะ รีบแบบ ยังไงพี่ก็แบบชนะอะไรเงี้ยนะไม่ว่าจะเจอใครนะครับทุกคน ก็ไม่อยากจะพูดก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากมายนะครับก็เห็นเห็นกันอยู่เด้อ <laughs> อ๋อจะเล่น Desert กับพี่เหรอจ๊ะน้อง มาสิจ๋าพี่ยิงซอบเลยเรียกผิดหรือเปล่าน้อง เลือกปืนผิดชีวิตเปลี่ยนนะ อันแน่ข้างบนเป้งโอ้อุ้ย ไอบออุ้ยไอบอ โอ้ยระยะจุกไม่โดนชิบหายละอ๋อไอสัตว์หลบเก่งเหรอไอ้น้องมึงหลบเก่งเหรอ มึงหลบเก่งเหรอ มึงหลบโอ้ย มึงใจเย็นดิ โอ้ชิบหายแล้วไม่โดนเป้งโอ้ย กูไหวเฮียซื้อยังปั่นเลยเฮียไอ้ควายได้เดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บหนึ่งนะขอปรับอะไรแป๊บหนึ่งนะ มาไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ไอสัตว์มากลัวจริงละ กูบอกละเกมที่สองเกมที่สามแม่งตึงจริงกูบอกละ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เป้งคนไม่โดนโอ้โหไอ้วอตตั้งโคตรไกลเลยเฮีย น่าไอสัตว์มาดิมาดิเป็นไงล่ะมาดิมาดิเป็นไงล่ะไอสัตว์สอบอยู่ข้างบนนักใช่ไหมเฮียโดนกูไปดิ ถึงกับร้องเฮ้กูจะเล่นอะไรดีนะ อ่าผมจะเล่นอะไรดีวะ สองขวางแหละไอสัตว์ สองขวางดีที่สุดถ้าไม่สะดุดให้ไปหยุดที่สองขวางฮะ เฮ้ยระเบิดลบ เป้งอ่ะเอาไปเอาเอาเอาไปหนึ่งเม็ดทุกคน อ่าจะพันยาเราจะจะพันโอ้ยไม่ตายเชี่ยชิบหายละทุกคน โอ้ยโอ้โห ปืนไม่ลั่นปืนไม่ลั่นโอ้โหเชี่ย ยิงข้างบนกูยิงกูยิงยานอวกาศเหรอวะโอ้ยไม่โดน ชิบหายแล้วกูจะตาย นี่ไอสัตว์อัดตัวไปก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอัดตัวกูอ่ะมันก็อัดตัวผมมาเออต้องอัดตัวมันไปก่อนนะ ไม่งั้นผมตายนะเออ <laughs> มันก็ธรรมดาที่พี่มันก็เป็นบ้างแหละเออขี้แบบ ยิงตัวอะไรเงี้ยมันก็แบบ อ่ะมันก็ไม่เสมอโอ้ยโอ้เชี่ยกูเกือบโดนระเบิดไอสัตว์เอ้ย มันก็ไม่ได้คมขนาดนั้นผมก็ว่าผมไม่ได้คมแต่ผมมันโหดอ่ะแน่เจอละเอาไม่เห็นกูเหรอไม่เห็นกูเหรอเอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยยิงไม่โดนเสือกยิงไม่โดนอีกโอ้ย โอ้โหไอวอเอ้าไอวอกู นี่ไอสัตว์โอ้โหหลบเก่งใช่ปะน้อง หลบเก่งใช่ปะ หลบให้ได้อีกนะ เดี๋ยวมึงหลบมาให้ได้โอ้โหชิบหายแล้วกูจะตายทุกคนทั้งเกาะทั้งหมวกผมไปหมดเลยไอ้โอ้โหชิบหายแล้วไอ้สัตว์เลือดเหลือสองใจเย็นดีพันยาก่อนดิเฮ้ย มาต่างคนต่างพัน เอ้ยเอ้ยมึงจะเสร็จมึงจะเสร็จเร็วเกินไปไม่ได้นะนี่กูเสร็จละมาดิออกมาสิจ๊ะ เอานะขึ้นข้างบนจะหาเหลี่ยมเหรอจ๊ะไม่ไหวกูหรอกไอ้โง่อ่ะเอ้ยไปโดน นี่เป็นไงตัวไปก่อนไอ้สัตว์สมหน้าไอ้โง่ กระโดด อ๋อ เป้ง เหลี่ยมนี้คือจุด โหดของพี่เลย <laughs> เหลี่ยมโง่โง่เหลี่ยมควายๆอย่าเหลี่ยมเลยไอ้ดอกไอ้ดอก <laughs> อะไรครับเนี่ยขอโทษนะครับที่ผมพูดคำหยาบนะครับผมก็ไม่ธรรมดา <laughs> ที่มันต้องสมควรเอ้ยโอ้โห เล่นปืนวันสอดอีกแล้ว <laughs> เบื่อว่ะกูแบบเฮ้ยกูไม่อยากจะจับเลยปืนเนี้ยคือแบบพี่มันโหดเกินอะไรเงี้ย ดูนะดูนะไม่เชื่อใช่ปะ กูขอเม็ดเดียวโดนเห็นปะเม็ดเดียวก็โดนเม็ดที่สองไม่โดนไอสัตว์ชิบหายละ เม็ดที่สามผมคงจะไม่พลาดโอ้ยไม่พลาดจริงด้วยเข้าตัวไปก่อน นี่ไอสัตว์หลบเอ้าเอ้ยโอ้ไอบอ เป้งเอ้ยโอ้ใกล้เกินทุกคนเอ้ยชิบหายละไอ้ควายเหี้ยไอสัตว์เย็ดแม่ทำเป็นย่อโอ้โหมึงจะย่อหาพ่อมึงเหรอถ้ามึงจะกดตัวกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ไม่อยากกูไม่รู้จะพูดเหี้ยอะไร ทำเป็นย่อไอสัตว์ทำเป็นแบบขอโทษครับขอโทษครับทรงเหมือนนะไอ้เหี้ยแม่งกดตัวกูยับอ่ะ ไอ้ห่าโอ้โหไม่มีแบบ โอ้โหเอ้ย ไอสัตว์ มาดิไอสัตว์กูกูแค้นแหละกูแค้นแหละไอสัตว์หัวไปเต็มเต็มเลย เป็นไงล่ะฮะ สี่สองแล้วทุกคน กูบอกแล้วไอ้ตัวนี้มันตึงจริงผม ผมไม่อยากจะพูดมากนะผมแบบใช้ใช้จิตวิญญาณในการเล่นเกมของผมก่อนเด้อ Desert หรือว่าอะไรวะอืม Desert ละกันนะ มา เมื่อกี้ผมว่าจะเล่นแบบ เอ เค กลัวแบบน้องเขาแบบเหลิงไงคือแบบสองเม็ดแตกสองเม็ดแตกอะไรเงี้ย ขอแบบ เอ เค ละกันนะ เอ เค ก็สองเม็ดเดียวล่วงอ่ะไม่อยากจะโม้นะเป้งโอ้โหไม่โดนเลยเลยหัวเฉยเลย นัดนี้ไม่พลาดไอสัตว์เล็งอย่างดีโอ้โหไม่ไม่ไม่เห็นกูหรอวะมึงไม่เห็นกูหรอกูมาข้างหลังอ่ะมึงไม่เห็นหรอวะเฮ้ย เกมที่สองสกอร์ห้าสองเกมที่หนึ่งสกอร์ห้าศูนย์เกมที่สามจะสกอร์ยังไงครับทุกคนเออก็ ไปติดตามชมกันได้นะครับ <laughs> ดาวเมจมาทุกคนผมก็ได้ทำการแบบ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนอะไรครบเสร็จมาละทุกคน เปลี่ยน skin ตัวละครด้วยคือแบบผมไม่ชอบเลยตัวนั้นอะผมไม่ได้ใช้เลยมาอันนี้ เอ็มพีไฟมึงจะไหวกูเหรอวะเฮ้ยกูมันนักแข่งนะเว้ยกูมันนักแข่งเก่านะ นี่เปิดมาเหรอจ๊ะตะเกียเนี่ยแบบผมแบบยังไงอ่ะคือแบบรอมันเปิดไงตะเกียน่ะรอมันเปิดก่อนเลยผมเลยแบบสวนกลับทีเดียวเทคนิคนี้มันมีเอ้ยเทคนิคนี้มีแต่พี่เท่านั้นที่สามารถทำได้นะครับอืมเขาไอสัตว์พูดที่อะไรสัตว์โอ้ตะเกียนะ พูดอย่างเออเลยแม่งลิ้นพันกูไปหมดลิ้นพันกันไปหมดละอ่าเป็นไงเข้าหัวหนึ่งเม็ดจะไงโอ้โหพันยาก่อนเปล่าไอพ่อหนุ่มอ้าวไอเหี้ยเมาส์กูหลอน อ่าไม่เห็นกูหรอวะไอ้เหี้ยคือแบบกูเป็น The Flash ขนาดนั้นเลยหรอมึงไม่เห็นกูเลยหรอเฮ้ย พี่อ้อมมาข้างหลังแล้วน้องยังไม่เห็นพี่เลยพี่ก็งงจัดเลยนะทุกคน <laughs> ดีนะที่แบบพี่ skill มันแบบ skill มันเหนือเทพแล้วครับ อืมคือแบบ มันโหดเกินมนุษย์แล้วครับเอา UMP ไป แก เอ็ม พี ไฟ ตอนนี้ UMP นะ ก็ก็ก็เหมือนกันแหละสองปืนเนี้ยคือผมแม่งโหดหมดละอันแน่ได้ยินเสียงละทุกคนข้างหน้าผมชัวร์เห็นปะ ว่าละ อ่าโอ้ยโอ้โหชิบหายละไอ้สัส พันยาก่อนดิน้องเลยโอ้โหข้างบนเหรอจะมาดิมาดิไอ้สัตว์เออดันมากด skill มาโดนกูเปิดหัวไปนัดสุดท้ายถึงกับแบบ เฮ้ยทำไมพี่คนนี้มันโหดจังวะกูบอกแล้วมันต้องพูดอย่างเงี้ยไม่เชื่อได้ปะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไอ้สัตว์กูก็ไม่รู้มันพูดอะไร <laughs> เอ๊ะสามสูตรมันจะเกินไปวะดิสัว เอ้ยชิบหายเข้าโอ้โหเข้าหัวกูเลือดเหลือห้าห้าอ้าวไอสัตว์ โอ้โหน้องจะดันมาเลยเหรอใจเย็นดิให้พี่พันยาก่อนดิ อ้าวเมาเอ้าไอสัตว์เลย โอ้ยชิบหายไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้เข้าหัวนะตะเกียนะโอ้โหไอสัตว์เลยแม่งแบบถ้าเมากูไม่หลอนนะตะเกียแม่งเมาหลอนจริงเว้ยทุกคนคือแบบแม่งเมาหลอนจริงนะผมไม่ได้อ้างเหี้ยอะไรมึงดูหน้าจอกูเลยตะเกียเนี่ยไอสัตว์ แม่งขนาดขนาดเมาส์หลอนนะ ขนาดเมาส์หลอนอะ ยิงหัวยังโดนอะคิดดูดิ ไอสัตว์สมองกูเป็นเหี้ยอะไรสมองกูเบลอหรือเปล่าอะกูจะพูดเหี้ยอะไรกูต้องคิดนานจังวะเอ้ยอันน่ะอันน่ะมาดิมาดิข้างบนเหรอจ๊ะจะเล่นเหลี่ยมกับพี่เหรอจ๊ะพี่รู้ทุกมุมนะ เอาระเบิดไปกินสะบ้อสู เอามาวัดสิจ๊ะเอ้ยโอ้ยข้างล่างลงมาแล้วจ้ะพ่อนุ่มใจเย็นนะเดี๋ยวพี่จอบจอบดูเฮ้ยกูรู้แล้วมึงไปไหนเดี๋ยวมึงเจอกูอันแน่ไอ้ ตายมึงเสียเปรียบมึงอยู่ด้านล่างมึงเสียเปรียบนะไอ้ไอ้น้อง มึงจะทำยังไงถ้ากูเล่นโหดแป๊บหนึ่งนะไอ้สัตว์ปืนเนี้ยผมไม่ถนัดเลยทุกคนไม่ได้อ้างนะ อ่าเข้าหัวขนาดไม่ถนัด ไม่มีเหลืองกูบอกเลย สามเม็ด แดงหมดไม่มีเหลือง กูเอาจริงละ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมก็มันหอดอย่างเงี้ย พี่จะให้ไอ้แบบยังไงอะเกมที่สามพี่จะให้มันแค่หนึ่งตัวนะทุกคน ออกมาสิจ้าอ้าวน่ะน่ะอันไหนอาจจะบ้านเราจะโอ้โหเข้าเหลืองเหลืองเหลืองไม่ไล่นะเหลืองไม่นับนะ เอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์ลากโอ้โห ลากแม่งแบบ เก่งๆกลางๆอะไรเงี้ยผมไม่รู้จะพูดคำไหนละมาดิ วัดปะล่าวัดปะล่าวัดปะล่าไม่มีเหลืองไอสัตว์ยิงหัวทุกเม็ดผมไม่อยากจะยิงตัวพอดีว่าผมแบบ มันโหดเกินนะด็อกเตอร์มันโหดเกินแบบอีหลี่นะคือแบบในเกม Free Fire ผมแม่งโหดจัดอะทุกคน ไม่มีใครแบบจะมาเอาผมลงละในเกม Free Fire ผมพูดจริงนะไม่เชื่อใช่ปะไม่เชื่อก็เรื่องของมึงดิ <laughs> ห้า kill ตายหนึ่ง ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับทุกคนก็ <laughs> ไอสัตว์แม่งโคตรไก่เลยเฮียมันนะ <laughs> นะทุกคนก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผมกันด้วยนะครับผม กดกด sub กด sub เท่านั้นที่จะทำให้ผมดีใจ เออที่จะที่จะทำให้ผมมีความสุขอะไรเงี้ยนะครับ กด sub กดไลค์กดไลค์กด dislike ก็ได้ทุกคน ไอสัตว์หยอกนะครับ ก็กดไลค์นะครับ กด sub กดติดตามก็ได้ ไม่ต้องกด sub แต่กดติดตาม เออ มันก็เดียวกันนี่หว่าไอ้เหี้ยพูดเพื่อมึงจะพูดเพื่อ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม